สวัสดีครับ วันนี้รวย ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราถ่ายกันประมาณบ่ายสองโมงนะ อีกชั่วโมงครึ่งหวยออก แล้วก็มาอัปเดตด้วยนะครับที่ดินที่นครนายกนะฮะ ที่ดินพร้อมบ้านนะครับ มูลค่า สิบสี่จุดห้า ล้าน ย้ำว่า สิบสี่จุดห้า ล้าน ขายแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี่เป็นไง เรียบร้อยครับผม <laughs> ไม่แน่อาจจะมีโครงการต่อไปนะ แล้วก็วันนี้เรามาส่งมอบพี่ สุวรรณนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ พี่สุวรรณเนี่ยนะครับ ออกรถคันแรกไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ออกรถไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว โอ้โห นานมาก นะ นานมาก แต่พี่สุวรรณก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับ ติดตามมาตลอดแล้วก็ มาออกรถคันที่สองนะครับ นี่ตั้งเจ็ดปีนะ นะพี่ๆหลายๆคนนะครับ ใครที่ออกรถไปแล้วนะครับ อยาก turn ก็กลับมาได้นะ อ่ามาออกคันใหม่คันที่สองคันที่สามคันที่สี่นะครับ แล้วก็มีรถเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เป็น มิว เอ็กซ์ รอก่อนนะ รถยังไม่เสร็จ นี่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆอย่างรอนะนานมากไม่ได้เข้านะ มิว เอ็กซ์ สวยๆเลย ใครที่เป็นสาวก Isuzu นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่เลยที่ดู เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆผมก็ยังไม่รู้ปีนะ แต่รู้ว่าเป็นตัวใหม่แค่นั้น แล้วก็อัปเดตอีกนิดนึงนะครับ กับ Honda เอช อาร์ วี Honda เอช อาร์ วี เรียบร้อยแล้วนะ นี่จัดไฟแนนซ์ผ่านทั้งคู่ คันนี้ก็ไฟแนนซ์ คันนี้ก็ไฟแนนซ์ นี่เป็นไง ใครที่ กำลังดูดูอยู่ก็ลองดูได้ครับ นะ คันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ กับ Honda เอช อาร์ วี ใครพลาดคันนี้ไป ซี อาร์ วี อันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะครับ สวยมากนะครับ ฟังก์ชันออปชันจัดเต็ม แล้วก็ Honda Accord นะครับ เดี๋ยวรอพี่เขามาดูนะ มีพี่คนหนึ่ง ตอนนี้เขาไปแม่สอดอยู่นะครับ น่าจะมาวันสองวันนี้แหละ นะ ลองมาดูได้ครับพี่ ถูกใจแน่นอน confirm นะ รถสวยครับ แล้วก็ มิว เอ็กซ์ อีกคันหนึ่งนี่ คันนี้ อ่า อันนี้ก็เพิ่งเดี๋ยววันนี้จะลงคลิป rerun นะ ใครที่เคยดูแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะ บางทีผมจะมี rerun คลิป อย่างรถจอดเต็มเงี้ยมันถ่ายไม่ได้นะครับ ต้อง rerun บางทีฝนตกไอไม่มีแสงแดดอะไรเงี้ย แล้วก็พื้นที่จำกัดนะครับ รถเข้ารัวๆนะฮะ ก็มา rerun ให้นะ ใครสนใจก็ลองดูได้ครับ ผมอัปเดตให้เนาะ แล้วก็ Honda Jazz Jazz จี เค นะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับ เป็นตัวเปิดตัวของโฉม จี เค เลยนะครับ สีเหลืองนะ นี่ สีเหลืองนะครับ Suzuki Swift ราคาเบาผ่อนสบายสบายประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ราคา หนึ่งแปดเก้า เองพี่เอ้ย ผ่อน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท นะ กับ Suzuki Swift ฟังก์ชันออปชันคือจัดให้ ล้นๆอ่ะ ถ้าเป็นรถเล็กนะผมมองว่าโอเคมากนะครับ นี่ แต่ว่าใครเป็นสาวก Honda ก็มี Honda Jazz Honda Jazz ใครเป็นสาวก Mazda ก็มา Mazda สอง Mazda สองนี่ปีใหม่เลย สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่น้อยมากนะครับ สภาพใหม่สภาพแบบน้องๆป้ายแดงนะครับ ถ้าได้ล้างพ่นเคลือบรับรองความแจ่มนะ คันนี้ก็มีปรับราคาลงมานะ เหลือเพียง เหลือเพียง สองสองเก้า นี่ Honda ซี อาร์ วี ใครพลาด Honda เอช อาร์ วี ก็มานี่เลย ซี อาร์ วี ขับสี่รุ่นท็อปสุด ถ้าจะไม่ผิดมี Navigator แล้วก็ Fortuner ใครที่อยากขับ Fortuner เอารถคันเก่ามาเทิร์นได้นะ เป็นเครื่อง สามพัน ขับสี่นะ ขับสี่ four wheel drive นะครับ ลุยได้ทุกที่นะครับ อ่า เกียร์ออโต้นะครับ หรือว่าอยากเป็นตัวโฉมยอดฮิตยอดนิยมอย่างคันนี้ ประหยัดน้ำมัน สองจุดสี่ บ้านเราเนี่ย Fortuner เยอะมาก นี่ ไปนั่นหนึ่งคันเห็นไหม นี่เป็นไง สีขาวเหมือนกัน แล้วใส่ล้อหล่อด้วยนะคันนั้นอ่ะ เห็นไหม อันนี้เดิมๆนะครับ ปี สองพันสิบเก้า มือเดียวสวยๆ พี่เอ้ย คันนี้ก็เหมือนกัน สองพันสิบห้า เป็นเครื่อง สองจุดแปด สีเทา เอ่อ พี่ที่อยู่ที่ไหนนะ สุโขทัย สุโขทัย ผมรอพี่อยู่นะ นิสสันมาร์ชนะครับ นิสสันมาร์ชเกียร์ธรรมดา ใครที่อยากขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดา ประหยัดประหยัดนะครับ แต่งหล่อๆนะ ออกรถซิ่งนิดๆก็คันนี้เลยนะครับ ราคาอยู่แสนเก้าเก้าผ่อน สามพันสี่ พี่เอ้ย ผ่อนเบามาก ผ่อนอย่างกับผ่อนมอไซค์หรือจะไปมาสด้าสองก็ได้ มาสด้าสองนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาสด้าสองนี่ต้องบอกว่ารูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยตอบโจทย์นะ ฟังก์ชันออปชันก็คือจัดให้เต็มแบบล้นๆนะครับ และที่สำคัญประหยัดน้ำมัน แล้วก็ขับดีมากๆนะฮะ ลองดูได้ครับ หรือจะมามิซูบิชิใครที่เป็นสาวกมิซูนะครับ ก็มามิราจนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ นี่ก็เป็นยอดประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับ นอกเมืองมี ยี่สิบ บวกๆนะครับ ถ้าในเมืองก็ สิบหก กิโลบวกลบ ประหยัดสุดๆ แล้วก็เกียร์ธรรมดาก็มีอีกหนึ่งคันนี่ มิราจเหมือนกัน คือฟังก์ชันออปชันอ่ะให้มาล้นๆเลยนะครับ กุญแจรีโมทกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่ ป้ายสวยด้วย ผมบอกเลย <laughs> รอไม้กระสันนิดนึงนะพี่นะ พอดีผมสั่งมาละนะครับ pre-order นะ ของหมดแล้วก็น่าจะมาก่อน ยี่สิบสี่ กันยานะครับ เดือนหน้า ใครที่ชอบสายซิ่งนะ ต้อง Honda City นะอันนี้ก็ปรับราคานะครับ นี่ อ่าเหลือเพียงสามสี่เก้า สามสี่เก้าผ่อนหกเก้าหนึ่งเก้า สามสี่เก้าผ่อนหกเก้าหนึ่งเก้า นี่ Honda City นะแปลงโฉมหน้าหลังหล่อๆรถไม่เคยชนนะ ล้อแท้ของ West Sport Racing อ่าแล้วก็มี City หนึ่งคัน สวยๆนะนี่ อ่าติดฟิล์มมืดไปหน่อยไม่เห็นราคาจำไม่ได้ หนึ่งแสนเท่าไหร่ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าปีสองพันสิบผ่อนอยู่สี่พันสี่ สี่พันสี่ร้อยสี่ห้าบาท นี่ใจจดจ่อลุ้นหวยละ นิสสันอเมร่านะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ได้รับความนิยมสูงนะครับประหยัดน้ำมันแบบ The Best นิสสันอเมร่าติดฟิล์มกันศาสตร์เป็นตัวรุ่นรองท็อป ราคาถูกผ่อนสบาย แล้วก็มีซิตี้อีกหนึ่งคันก็คันนี้ปีสองพัน สองพันสิบเอ็ด หนึ่งเก้าแปดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทผ่อน สี่พันสามร้อย นะ นี่ ซิตี้จะเยอะหน่อย สวยๆทั้งนั้นเลยครับลองดูได้นะแล้วก็ คันนี้ก็เป็น มิว เอ็กซ์ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะแล้ว ก็ เอาติดเอาติดรอก่อนยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราส่งมอบ Mitsubishi Pajero Sport ขับสี่ ขับสี่เหลืออีกคันเดียวนั่นก็คือ Fortuner ถ้าเป็น พี พี วี นะ Fortuner นะครับเป็นตัว สามพัน นะปี สองพันสิบ สิบสอง หรือยังไงถ้าจำไม่ผิดนะ สิบสอง สิบสาม นี่แหละ เดี๋ยวให้ดูใครพลาด Pajero ก็มา Fortuner ได้เลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาอะไรยังไงคุยกันได้ครับแล้วก็มีรถคันเก่าเทิร์น ก็คุยกันได้นะครับติดขัดตรงไหนก็แจ้งได้นะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้เครื่อง สามพัน สามจุดศูนย์ วี เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive รุ่นท็อปสุดนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มือเดียวสวยๆออร่าออกสวยมากเห็นไหมพอได้ล้างพ่นเคลือบขัดแว็กกับพี่ผมให้ดู สวยแจ่มเงาวับเลยเห็นไหม อ่ะผมบอกแล้วเนี่ยไม่ว่าคันไหนเนี่ยที่ตอนถ่ายรีวิวมันยังไม่ล้างอ่ะบางทีฝนตกเงี้ยมันโดนฝน ฝุ่นเนี่ยจอดติดถนนมันไม่แจ่มนะแต่พอได้ล้างพ่นเคลือบขัดแว็กพี่ดู ผมให้ดูสวยไหม นี่แจ่มไหม อ่ะเดี๋ยวเราส่งมอบกันครับ ขอบพระคุณพี่สุวรรณด้วยนะครับนี่คันที่สองแล้วคันแรกเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว นี่สวยไหม นี่เป็นไง ยางแจม นี่แจ่มไหม โอ้โห ล้างพ่นเคลือบขัดแว็กแล้วแจ่มมากนี่มีแต่คนใช้พี่ดู สีขาวก็ใช่นี่เห็นไหม อ่า โอเคครับเฮงๆร่ำรวยครับ สุขภาพแข็งแรงครับพี่สุวรรณ ไปแล้วนี่ เดี๋ยวขอตัวเลยครับ ใครสนใจก็เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ รับซื้อรับเทิร์นนะครับ ก็ขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ สนใจคันไหนโทรมาคุยได้ติดขัดอะไรยังไงคุยกันได้ครับ เน้นโทรคุยครับ ไม่เน้นไลน์นะ ไม่มีไลน์นะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพก็เยอะนะครับ ระวังนะ เมื่อวันก่อนมี TikTok โทรหาผม ผมก็ ไม่มี ผมรู้แล้วว่าเป็นมิจฉาชีพ ผมก็บอกไม่ไม่เอาครับ ไม่ว่างครับ วางเลยนะครับ มันไม่มีใครมาให้เงินหรือว่าเสนอข้อพิเศษ หรือว่าชวนไปลงทุนไม่มีนะครับ ผมบอกเลยแล้วก็ห้ามกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดีที่สุดเราก็จะจะปลอดภัยนะครับ หรือว่าใครที่โทรมาแล้วแปลกๆนะครับ ไม่รู้จักไม่ต้องคุย นะครับ อ่า โอเคเนาะ อันนี้เป็นห่วงบรรยายนะ มิจฉาชีพเยอะมาก มาทุกทางเลยนะครับ อ่า แล้วของผมเนี่ยปลอดภัย โทรคุยกันหนึ่งนาทีจบ นัดมาดูรถจบนะ ซื้อเงินสด รับรถพร้อมเล่มจบ นะครับ นี่สวยไหม เพิ่งเข้าเนี่ยยางแจม